น้องคนไหนอยากได้ลูกโป่งรีบมาต่อแถวก่อนหมดรอบเวลารอบนี้นะคะ ก่อนเวลารอบนี้หมดนะมาต่อแถวกันก่อนนะคะ โอ้โห ว่ายังไงครับ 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 ในงานลูกค้าสามารถแวะมาถ่ายรูปแล้วก็ร่วมกิจกรรมได้ตลอดทั้งวันเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะท่านไหนที่มีใบเสร็จครบห้าร้อยบาทค่ะ จะเป็นของห้างหรือว่าของศูนย์ก็ได้นะคะ ลงทะเบียนร่วมกิจกรรมนะคะ รอบหน้าบ่ายสามนะคะ แต่ว่าในงานค่ะลูกค้าสามารถแวะมาได้ตลอดทั้งวันเลยนะคะ เรามีกิจกรรมค่ะให้คุณลูกค้าได้ร่วมสนุกกันด้วย มีมุมถ่ายรูปหลากหลายมุม และด้านในนะคะก็มีกิจกรรมด้วยนะคะ ท่านไหนที่มีใบเสร็จค่ะครบห้าร้อยบาทรวบรวมมาได้เลยนะคะ
เป็นบ้านลูกโป่ง
แล้วก็สามารถมาลงทะเบียนเพื่อร่วมกิจกรรมได้เลยนะ
ที่
ให้ให้น้องวิ่งเล่นก่อนก็ได้นะคะ ให้น้องวิ่งเล่นก่อนก็ได้นะ วิ่งเล่นก่อนก็ได้ ผู้ปกครองต่อแถวแทนน้องได้นะคะ ให้น้องวิ่งเล่นก่อนได้นะคะ อาจารย์เอ๊ะอามาแล้วอามาแล้ว ปล่อยวิ่งเล่นมาเสร็จแล้วใช่ไหม วิ่งเล่นมาเสร็จแล้วใช่ไหม โอ้โห มาเลยมาเลย ได้แล้วขอบคุณค่ะ เอาอะไรลูก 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 ดอกไม้ สีอะไรดีคะ โอเคนะคะ ได้นะคะ พี่น้องมีใครร้องเพลงได้ไหมคะร้องเพลงได้ไหมคะ
หนูร้องเพลง
ร้องร้องเพลงได้ไหมคะ
ได้เป็น
อ๋อแล้วร้องที่นี่ได้ไหมคะ
ร้องไม่ได้
อ๋อร้องร้องที่นี่ไม่ได้แต่ว่าร้องที่บ้านได้ <laughs> เขินละน้องชายร้องเพลงได้ไหมคะ ไม่ได้เหรอคะ ไม่ได้เลย ไม่อ่ะหนูอยากร้องเพลงเหรอลูกอ่ะร้องเพลงมา
คาปูชิโน่
มาเลย
เริ่มตั้งแต่อะไรดีนะพวกท่านจะบริการหูรีบมาทองโกปากซอยบา